เคยเป็นป้าไปโรงพยาบาลแต่ละทีอ่ะมันจะมีเก้าอี้ยาวๆใช่ไหมสำหรับการนั่งรอจ่ายยาหรือว่านั่งรอหมออ่ะนั่งเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่สบายแถมรู้สึกถึงความเครียดของโรงพยาบาลรู้สึกถึงความครึ้มอ่ะ แต่ว่าล่าสุดอะไปส่งมอบงานให้กับโรงพยาบาลภัทรธนบุรีมาเขาทำโซนใหม่ขึ้นมาเป็นโซนผู้ป่วยนอกพรีเมียมซึ่งแบบเข้าไปแล้วรู้สึกถึงความหรูหราอบอุ่นและเป็นกันเองเพราะอะไรรู้ไหม WORKSCAPE อะเขาเข้าไปตอบโจทย์เป็นเก้าอี้โซฟาที่เป็นสีฟ้าแบบสวยงามมากๆอะทำให้เวลาการรอหมอหรือว่าการรอจ่ายยาแต่ละทีอะรู้สึกถึงความสบายไม่พอเท่านั้นนะใช่ปะเพราะแบบนี้เวลาผู้ป่วยหรือผู้ติดตามเข้ามาใช้บริการอะจะนั่งรอนานแค่ไหนก็รู้สึกถึงความผ่อนคลายไม่เครียดจะนั่งนานแค่ไหนก็รู้สึกเหมือนนั่งแค่แป๊บเดียวเห็นไหมว่า WORKSCAPE เนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้คุณได้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลออฟฟิศหรือว่าโรงเรียนต่างๆนะก็สามารถทำได้ให้ตรงตามแบบและตรงตาม ref ของคุณถ้าใครอยากจะได้ไอเดียสวยๆหรือว่าอยากจะปรึกษาเราก็สามารถทักหาเราได้